ลง ด้วย ลง เห็นไหมลูกศรชี้ลง ขอบใจ
แกะแก้ว
ลง อ่ะขีดไป
โอ้ กิ้งงงไง
ลงเฉยๆก็พอไม่ต้องขึ้นหรอก เงียบ
มันบอกว่าตอนนี้ไงตอนนี้ มันไม่ต้อง
ทำต่ออ่าแล้วแต่แล้วแต่
ตอนนี้ ต้องอย่างนี้กว่าไม่ต้องทำแบบนี้
เอาที่สบายใจ
เอ๊ะ โอ๊ย เรื่องไหนอ่ะ
โอ๊ยทำไมล่ะ นี่
เอ๊ะ
นี่
และอันนี้
อ๋อ
ขีดตรงๆขีด
อันนี้อันนี้ด้วยอันนี้อันนี้
ขีดตรง
คุณคุณฝ้ายครับ
อันนี้ด้วย
ๆขีดตรงๆ
อันนี้
มาสแกนอยู่ไหมใช้โปรแกรมนี้ก็ได้มั้งเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็น
ขีดตรง
อ่าเนี่ยแกเปอร์
โอ้โห ดีอันนี้
ชื่ออะไรเนี่ย
จีกันนี้ก่อนนี้น้ำไม่เตะก่อน
ๆเอานี้ด้วยเอ้ยไม่ต้องทำขนาดนั้น
ไฟเบอร์พอร์ตเนี่ย
โอ๊ย ทำเหมือนนั่งก็ได้
สแกนมันจะขึ้นมาตรงนี้ทันที
ไม่ต้องทำแบบนี้
ใช่ไหมอ๋อที่ไม่มีเอกสารใช่ไหม
จะแก้
นี่